แต่ว่าขั้วสิขั้วซะอยู่หุ่นเด้ขั้ว
เอาขวดทำอิดอยู่นึงไอ้ก่อ
พุ่นน่ะ
เอออยู่นี่
มันบ่มีครัวแล้ว
ขวดที่สอง
เออแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีขั้วแล้ว
บ่มีแล้ว
เจ้าอยู่บนแบงนี่ติเจ้า
เอออยู่คนเดียว
เอ อ
เอาคือว่าเห็นคือชื่ออันเจียอนามัยน่ะ
เชื่อทำไม
อ๋อ
โซ่
บอกกันกีฬาไปสี
มันคือว่าขึ้นหน่อยฮะ
โอ้ไปให้กินข้าวบ่ได้
ฮะ ยกเด้อข้างนั้นน่ะอ่า
มานะยกมายกเนอะมาทุกคนเนอะ
เอาหมดจ้ะเจ้านี่น่ะเอาหมดจ้ะ
กินน้ำกินยาก็กินแบบนี้มันพร้อมเออเป็นได้เจ็บคอก็ยัง
เมื่อวานอยู่ห้องการให้กับสุวรรณก็ไปเห็นกาบ่เลยน้อยไปอัน
ปลาลงช่วยมันกินห้อง
ไว้มาป้องเข้าไว้ว่ากินกินข้าวเอาไปกินกินข้าว
ดูนี่เขามาแล้วซื้อมาอยู่
ชื่อแล้วบอกเขาอยู่เมือง
อยู่บ้านนั้น
ว่าแต่ว่ามีแกนนะ
เอาสี่
แกน
เป็นดาราอยู่ YouTube
จะไม่มู่จุบน้องสับลานมา
ได้เงินแล้วเลยส่งข่อย
ได้ยังลอยจ้ะ
มาใช่กับพ่อตุ่ม
สิบปลายดอลลาร์ละอ่ะก็ได้มาสี่ห้าหมื่นอยู่นะ
แม่
เราทำข้าวก่อนได้
ก็เดี๋ยวยังกินพอซื้อโทรศัพท์มา
คือว่านี่กับเพิ่นเครียด
เอาไปได้สิบปลาย
วันนี้น่ะผู้สาว